ปฏิจจสมุปบาทก็แนะนําบทนี้บทนี้เป็นบทเรื่องอะไรเป็นบทที่บอกเหตุเกิดของความตายและเหตุดับไปของความตายอริสัต4ีนั่นเองเป็นบทที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และพระองค์บอกเลยว่าถ้าจะสรรเสริญพระองค์ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงเนี่ยให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ยรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทรู้ทำมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นว่าความตายเนี่ยอาศัยอะไรเกิด อาศัยชาติคือเกิดชาติอาศัยพบสถานที่เกิดพบอาศัยอุปทานอุปทานอาศัยตัณหาตัณหาอาัยเวทนาไล่ขึ้นไปเรื่อยมีผัสษะก่อนผัสษะมีสลายตนะคืออายญตนะภายในภายนอกที่กระทบกันแล้วอายตนะเนี่ยอาศัยนามรูปตัวนามรูปอาศัยวิญญาณเข้าไปรู้และทั้งหมดเนี่ยมีเพราะความไม่รู้เราเลยหลุดเข้ามาในระบบนี้อืม ดังนั้นพระอง,ะองค์เนี่ยมองว่าอันนี้มันเป็นระบบมันเป็นระบบก็คือระบบของสังฆตะกับอสังฆตะนั่นเองเนี่ยระบบใหญ่ๆเนี่ยสองระบบเนี่ยสังฆตาทาตุกับอสังฆตาทาตุท่าที่ถูกปรุงแต่งได้กับท่าที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้สองท่า สังคตะเนี่ยพระองค์จัดว่าคุณสมบัติของมันก็คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏยมลองดูในโลกเนี้ยทุกอย่างเนี่ยจะมีเกิดปรากฏทั้งสิ้นเลยและเกิดแล้วจะเสื่อมร่างกายเราคนสัตว์สิ่งของภูเขาแม่น้ำลำทานดวงดาวไปจนถึงนมามธรรมความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความจํา ความคิดปรุงแต่งเกิดดับหมดเลยสิ่งที่เกิดดับได้เนี่ยไม่ว่าจะรูปหรือนามพงเรียกมันว่าสังคตาธา,าตุสังคตาเนี่ยแปลว่าปรุงแต่งได้ธาตุคือธาตุธาตุที่มันถูกปรุงแต่งได้อีกธาตุหนึ่งก็คืออสังคตาธาตุเนี่ยคือธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้คุณสมบัติของมันก็คือไม่ปรากฏมีการเกิดไม่ปรากฏมีการเสื่อมธาตุนี้จะไม่เกิด ไม่เสื่อมเมื่อไม่เกิดไม่เสื่อมก็ไม่มีดับดังนั้นถ้าพวกเราปล่อยวางสังคตะได้แล้วเนี่ยปล่อยวางตัวนี้ได้แล้วเนี่ยพวกเราจะกลับเข้าสู่สภาพเดิมคือกลับเข้าสู่อสังคตะเป็นท่าที่ไม่ตายหรือเรียกว่าน at ah ิพพานธาตุยาเป็น at ah นิพพานท่านิพพานธาตุยาเป็นท่าที่ดับเย็น ดับเย็นจากความยึดมั่นในสังคตะตัวสังคตะเนี่ยก็คือขันห้านั่นเองสังคตะประกอบด้วยขันห้าสังคตาธาตุเนี่ยก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณที่เราเรียกขันห้ารูปกายคือรูปกายที่นั่งอยู่นี้ร0อยปีตายวิญญาณเกิดดับตลอด แต่ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตจะมองไม่ออกว่าวิญญาณเกิดดับหรือจิตเกิดดับจะมองไม่ออกเพราะมันเร็วมากต้องมีอุบายเครื่องตรวจสอบก็คือเอาจิตอยู่กับกายของเราเอาจิตอยู่กับที่ที่เดียวแล้วเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่นิ่งเวทนาคือสุขทุกข์หรือเฉยๆอารมณ์เหล่านี้ก็เกิดดับ สัญญาคือความจําได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่งเกิดดับทั้งสิ้นองค์บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตามีตัวตนชั่วคราวหมดไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียดังนั้นจิตก็ไม่ใช่ของเราอีกแล้วสภาพที่มายึดห้าธาตุเนี่ยเพราะองค์เรียกมันว่าอะไรพระองค์เรียกมันว่าสัตตานังเรียกมันว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังเพราะความที่เข้ามายึด พระองค์ใช้คำอย่างนี้ว่าวิญญาเณวิญญาณเนโยฉันโทโยราโคโยเนี่ยแปลว่าใดฉันทะอันใดราคะความกำหนัดอันใดฉันทะก็คือความพอใจราคะคือความกำหนัดนันทีคือความเพลินยาก็แปลว่าใดความเพลินอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ ตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตแปลว่าการติดแล้วการคล้องแล้วตัสมาแปลว่าเพราะเหตุนั้นสัตโตติมุจจติมุจจติแปลว่าเรียกว่าหรือกล่าวกันว่าสัตโตติผู้ยึดติดพวกเราเข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี้ยที่เป็นของปลอมแต่เรากำลังพอใจและสำคัญว่ามันเป็นเรา อันนี้คือความสําคัญผิดความสําคัญผิดตรงเนี้ยพงเรียกมันว่าอาวิชชาความไม่รู้วิญญาณคืออาการรู้แจ้งของใจวิญญาณไม่ใช่ตะคุ่มตะคุ่มวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีวิญญาณเกิดดับตลอดดังนั้นสิ่งที่เราได้ยินมาว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะจะเป็นทิฏฐิของสมณพามณ์บางเหล่าว่าวิญญาณเนี่ยเป็นของเที่ยงแท้ถาวร ไม่แปลผันมีอยู่ตลอดการพรงบอกเข้าใจผิดวิญญาณเกิดเพราะมโนมากระทบหรือมาสัมผัสกับอารมณ์เกิดการรู้แจ้งเหมือนแสงแห่งดวงอาทิตย์สุริเยส่งมาลอดช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกก็จะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกปรากฏรอยแดด ถ้าฝาเรือนไม่มีก็จะไปปรากฏรอยแดดที่ดินถ้าดินไม่มีไปปรากฏรอยแดดที่น้ำถ้าน้ำไม่มีรอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปติติตังวิญญาณังวิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยดังนั้นตัวรอยแดดหรือรัศมีเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณดังนั้นวิญญาณเกิดเพราะว่ามโนคือใจโน้มมากระทบกับอารมณ์ และเมื่อวิญญาณปรากฏเนี่ยพงษ์ก็บอกก็คือจิตเกิดโดยใช้คําว่าปัธมังจิตตังอุปนังปัธมังวิญญาณังปาตุภูตังแรกที่จิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏนั่นเองดังนั้นวิญญาณเกิดดับไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปในพบนั้นพบนี้ผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปคือสัตตานังคือสัตตะคือสัตตาหรือสัตโตคือผู้ยึดติด เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปวันนี้เราท่องเที่ยวมาในพบมนุษย์เป็นมนุษย์ร้อยกว่าปีเราเปลี่ยนการท่องเที่ยวต่ออาจจะได้ไปเป็นเทวดาแต่ส่วนใหญ่จะไปเกิดในนรกต่อมนุษย์เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยพเจ้าเห็นด้วยพุทธจักขูแล้วบอกว่าหลังจากตายแล้วเนี่ยไปเกิดในนรกกำหน,นดดชานปริวิสัยปริมาณมากมากขนาดไหนน้อยขนาดไหน พระองเอาเล็บเขียเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพงเนี่ยกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้นี่คือการเปรียบเทียบความน้อยกับความมากน้อยคือแค่ดินปลายเล็บมากคือเท่าดินมหาปฐพีท่านตรัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรก กำเนิเดได้ฉเปลวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ลงไปเกิดใน3าคติข้างล่างเนี่ยปริมาณเท่าดินมหาปฐพีได้กลับมาเกิดซ้ําเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเลย็บนั่นแสดงเปอร์เซ็นต์ของมนุษย์เกือบทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยลงเกือบข้างล่างเกือบหมดเลยดังนั้นพระสูตรนี้ตรัสไว้เยอะมากทําให้เราต้องกระหนักว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการที่ จะไปเกิดในทุกติสูงมากและถึงแม้เราจะโชคดีได้ไปเป็นเทวดาแต่ตายจากเทวดานั้นไปไหนต่อไปทุกติอีกเหมือนกันเทวดามีแก่เจ็บตายไม่มีเทวดาถาวรไม่มีเพราะยังเป็นภพชาติดังนั้นเมื่อเทวดาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิส์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่องค์ก็บอกไปเกิดในนรกกับเนตรฉานเปรตวิสัยต่อ ที่รปรงตัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกัาเนศชานเปลววิสัยมีมากกว่าโดยแท้แล้วนานไหมที่เราจะได้มนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งนานมากผู้เจ้าองค์หน้าเกิดหรือความนานที่เปรียบเทียบกับความรู้สึกเนี่ยก็คือท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนน้ํา เหมือนโลกใบนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดน้ำท่วมโลกนี้ทั้งใบบุรุษยอนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นในน้ำมีเต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์บอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้นสาวกบอกว่ายากมากพระองค์บอกว่านั่นแหละความยากสามสิ่งที่เสมอกัน ที่จะเกิดขึ้นได้ยากนานๆจะเกิดขึ้นทีคือการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การบังเกิดขึ้นของตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธะสามการที่ศาสนาจะแผ่ภัยสารไปทั่วโลกยากพอๆกันนั่นก็คือนี่คือมาตรฐานของมนุษย์และเทวดาทั้งหมดว่าตายแล้วเนี่ยลงข้างล่างเท่าดินมหาปตพีอันนี้คือความเสี่ยงที่ที่เราจะต้องได้รับ ดังนั้นการที่จะหนีสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือเราต้องพยายามขวนขวายในการเป็นอริบุคคลหรืออย่างน้อยเนี่ยทำตัวให้อยู่ในศีนลธรรมนะเพื่อไม่ให้ไปเกิดในทุกขติซึ่งไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองเวลาเราคิดอกุศลเนี่ยมีใครดึงจิตของเราออกมาจากอากุศลอารมณ์น,นั้นได้บ้างไม่มีนอกจากตัวเราเนี่ยทิ้งเองนะแล้ว ปัญหาคืออะไรความคิดอกุสนปัญหานั้นคืออารมณ์นั้นน่ะพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนผืนนาผืนนาอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาว่านาเลวนาปานกลางนาดีวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกในผืนนาไหนจะงอกในผืนนานั้นในผืนนาเลวเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆคืออกุโลกรรมบท10กับกุโลกรรมบท10 ในผืนนาเลวที่เป็นอกุศลกรรมบท10ก็คือถ้าเราไปคิดฆ่าศาสตร์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกการพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อาการเนี้ยสิอารมณ์แบบเนี้ยที่มีในความคิดเราเนี้ยมันคือผืนนาที่เป็นอกุศลในฝั่งผืนนาเลว ที่เป็นฝั่งอกุศลซึ่งพระาศาสดาบอกอัตภาพสามอย่างจะเกิดขึ้นก่เธอก็คือนรกกรรมในสารและเปลวิสัยนี่ผู้เจ้าเห็นแล้วจึงเอามาแจกแจงและผู้เจ้าบอกว่าท่านไม่ได้จำใครมาพูดและไม่ได้ฟังใครมาพูดท่านเห็นด้วยพุทธจักขู่ด้วยยานของท่านเองดังนั้นท่านจะเป็นผู้เดียวที่พูดเรื่องนี้อย่างละเอียดอย่างเป็นระบบในพื้นหน้าเลวที่เป็นฝั่งกุศลกรรมบท10สิบถ้าโยมคิดตรงข้าม กับความไม่ดีสิบอย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกา้ไม่พูดโกหกเนี่ยไล่ไปจนถึงมีสมาธิธิอัตภาพสองอย่างที่เธอจะได้ก็คือมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าโยมทำสมาธิเข้าชานหนึ่งสองสาสีได้โยมจะได้รูปประพบในรูปประพบเนี่ยจะมีสีก้อนหลักๆก,ก็คือเป็นพรหมกไยิกาเทวดาชั้นพรหมกายิกา ชั้นที่สองอาพัสละชั้นที่สามสุภกินหะชั้นที่สี่เวหปละอายุขยัยหนึ่งกับสองกับสี่กับอะไรห้าร้อยกับแล้วก็มีกลุ่มสุธาวาสอีกห้าชั้นซึ่งสุธาวาสเนี่ยต้องละสังโยธาเบื้องต่ำได้หรือละได้สี่ข้อดังนั้นถ้าเรายังละสังโยนละไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปเกิดละในเทวดาสุธาวาสเนี่ยห้าชั้นเนี่ยที่ยังอยู่ในรูปภพเนี่ยเป็นที่เกิดเฉพาะผู้เป็นอริบุคคลไม่ปะปนด้วยปุถุชน นองนั้นเทวราที่เหลือมีทั้งปุถุชนและอริยะปะปนกันเหมือนในโลกมนุษย์เนี่ยมีอริยะและปุรุชนปะปนกันพื้นนาดีก็คือพวกที่ได้สมาธิระดับอรูปทิ้งรูปได้แล้วเข้าอากาสานันจายจตนะวิญญาณันจายจตนะอากินเนวัสัญญาสี่สี่ชั้นแกเจ็บตายไหมเหมือนกันตายแล้วไปไหนต่อพุทเจ้าบอกไปนรกต่อไม่มีประโยชน์ ดังนั้นทุกพบทุกการเกิดก็มีอันตรายตามมาคือความแก่และความตายเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่อืมผู้เจ้าให้เราพิจารณาว่าอาจารยกับสูว่าเราเราทำสมาธิได้และเราอยู่ในรูปภพอ่ะอฮะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามได้แต่ว่าเวลาเราตายเนี่ยเราก็ยังต้องกลับไปในโลกอะ่ะอยู่ที่ว่าเราชำนาญไหม ถ้าเราชำนาญจนกระทั่งไม่เสื่อมเมื่อกระทํำการละเราก็จะไปเกิดในเทวดาตามชั้นของสมาธิที่เราได้แต่หลังจากตายจากเทวดาจะไปไหนต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับตอนมนุษย์เนี่ยที่ตอนทําสมาธิได้สมัยมนุษย์เนี่ยเราได้สดับคำตถาคตไหมถ้าได้สดับหลังตายปรินิพานถ้าไม่ได้สดับหลังตายไปนรก ได้ได้สดับนี่หมายว่าฟังพระอาจารย์ตอนนี้เราเรียกว่าได้สดับไหมครับได้ฟังแล้วเพราะการได้สดับเนี่ยก็คือว่าได้ฟังได้มีการเงียโสดลงสดับอาจจะจําได้บ้างจําไม่ได้บ้างก็นั่นแหละไม่เป็นไรเพราะว่าการได้สดับการเงียโสดลงสดับแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ตามมาต่อเนื่องก็คือเริ่มจําได้เริ่มคล้ายควรเริ่มมีเริ่มเข้าใจ ซึ่งแต่ละอันกว่าจะผ่านมาแต่ละอันก็เป็นความยากในแต่ละระดับแบ่งเป็นเลเวลอีกพระองค์บอกว่าคนที่ได้ฟังธรรมะแล้วเนี่ยจะจำได้ก็หาได้ยากคนที่จำได้แล้วจะเอามาใคร่ควรก็หาได้ยากเท่าดินปลายเล็บอีกเหมือนกันคนใคร่ควรแล้วจะเข้าใจก็หาได้ยากแล้วจะประพฤติทมสมควรแก่ทมก็หาได้ยากเป็นชั้นๆประพฤติทมสมควรแก่ทมแล้วจะบ,บรรลุธรรมก็ยากไปอีก เห็นนะแล้วอาการที่ได้สดับแล้วเนี่ยมันก็จะมีระดับของความเก่งว่าสดับแล้วเนี่ยคล่องปากไหมขึ้นใจไหมเข้าใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่าอย่างเงี้ยอ,อันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะ,ะแต่ถ้าได้สดับนิดๆหน่นนอยๆเนี่ยบวกกับสมาธิที่แน่นไม่เสื่อมจนตายเนี่ยก็จะไปเกิด ตามชั้นของสมาธิที่ได้เป็นเทวดาแล้วหลังจากตายจากเทวดาปรินิพานเพราะสร้างเหตุสมัยมนุษย์ว่าได้สดับดังนั้นถ้าโยมได้สดับน้อยจะเอาแค่นี้โยมต้องทดแทนด้วยองค์ธรรมคือทำสมาธิแต่ถ้าขี้เกียจทำสมาธิโยมต้องมีองค์ธรรมที่ทดแทนก็คือต้องคล่องปากต้องขึ้นใจต้องแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ถ้าไม่มีองค์ธรรมตรงนี้แล้วจะเป็นโสดาบันก็ได้สินห้าบริบูรณ์แล้วมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวโยมก็เป็นโสดาบันเที่ยงแท้ต่อการตัดสรุปพร้อมในเบื้องหน้า,าก็เลือกเอาม,มีหลายคุณสมบัติทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเนี่ยตัวเราอยู่กับกายาคตาสติใช่ไหมครับแล้วมันต้องประมาณไหนที่เรียกว่า <c oughs> ไม่เสื่อมเมื่อหก็คือเรา จิตเราแวบบอกไปเราดึงกลับมากระลมอืออกไปเราดึงกลับมากระลรมะลแล้วก็ก็เป็นเอกคาาตาได้อะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะอืหลุดไปอยู่ดีพระอาจารย์เคยบอกว่ามันก็จะไม่ได้นานคอืได้ไปตลอดใช่ไหมครับคือยมสามารถที่จะเข้าออกชั้นหนึ่งสองสามสี่เนี่ยได้โดยไม่ยากไม่ลำบากขณะที่อยู่ในชั้นหนึ่งร่างกายอาจจะตายพอดีอาจจะโดนยิงตายหัวใจวาย เส้นโลหิตในสมองแตกตายปุ๊บแต่ยังอยู่ในชานหนึ่งไปเกิดเป็นพรหมกายิกาพอดีนี่คือเรียกว่าไม่เสื่อมเมื่อทำการลาใช่คือจะ,จะ,จ,ะจะต้องอยู่ในชานแล้วกายแตกทําลายไปคือความเป็นเราเนี่ยของทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ในตัวจิตเป็นหลักอืมอยู่ในตัวจิตเป็นหลักจิตอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นจิตคืออาการรับรู้ อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเรากําลังหลุดไปคิดจิตเราไปอยู่ตรงโน้นแล้วนะอยู่ในความคิดแล้วความคิดนั้นเป็นภพเป็นที่เกิดของเราเป็นที่เกิดของจิตดังนั้นความเป็นเราเนี่ยดูที่จิตเป็นหลักแสดงว่าถ้าสมมติว่าเราฟังธรรมะในกาละอันควรเนี่ยก็คือก่อนตายเนี่ยแล้วเราปวดมากเลยเนี่ย พระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าได้ผลถูกไหมฮะได้ผลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าฌานแล้วเราปวดมากเลยแล้วเราหลุดเนี่ยแสดงว่าเราก็ไม่ได้ผลอืเพราะเรากลับมาดูที่ปวดอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ถ้ามันหลุดมาแต่มันก็จะเป็นหลุดมาหลุดไปนั่นแหละครับจะหลุดมาหลุดไปเป็นเราเราทําสมาธิได้แน่นมันก็จะไม่รู้สึกเวลาทําสมาธิละเอียดขึ้นไปมากๆเนี่ยเราจะรู้รู้ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่จะเจ็บปวดแล้ว่ะ เพราะว่าโยมจะรู้สึกได้ว่ากายไม่มีจะหากายไม่เจอเวลาพอมันละเอียดมันนิ่งมากๆเนี่ยแขนไม่รู้อยู่ตรงไหนขาอยู่ไหนตัวอยู่ไหนยังไม่รู้แต่มีความรู้อยู่เฉยๆเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าอย่างเนี้ยความเจ็บปวดทําอะไรเราไม่ได้เลยเพราะว่าแขนขาย,ยังไม่รู้เลยมีหรือเปล่ารู้แต่รู้นิ่งๆเฉยๆอย่างเนี้ยนี่คือฌานสามเหรอฮะพระอาจารย์หรือว่าหรือว่าไม่ไม่ใช่ฌานสาม อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในชาญอยู่ในชาญอยู่ในชาญชาญชาญ,ชาญที่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับถ้าเราทิ้งกายได้อืแล้วถ้าสมมติว่าพระอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่าเออคนที่ป่วยแต่ว่าไม่ตายเนี่ยอ,อืออ่าแล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่าว่าเขาจะบรรลุธรรมก่อนได้ก,ไดก็เป็นไปได้อย่างธรรมะห้าประการเนี่ย ที่คนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพาใดใดไม่ห่างจากทำห้าประการนี้ผลที่หวังได้คืออาหารในปัจจุบันดังนั้นคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยถ้าพิจารณาความไม่งามของกายพ,พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหารวางความพอใจในโลกทั้งปวงเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลายแล้วก็เห็นการเกิดดบในภายในหรือมรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในเนี่ยนะก็สามารถถึงอาหารได้ก่อนตายด้วยอืม แล้วเขาจะตัวเหลืองไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดเขายังไม่ตายอันนี้ไม่ไม่ได้มีพยากรณ์ไว้นะ,ะตรงอินทรีย์ผองใสเนี่ยก็จะพยากรณ์ในกรณีของว่าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ําสิ้นนะถ้าห้าเบื้องต่ําสิ้นเนี่ยอินทรีย์ผองใสแน่นอนไมบอกว่าถ้าห้าเบื้องต่ําสิ้นถ้าเป็นอนาคารีนี่อินทรีย์จะผองใสยอย่างนั้นใช่ไหมครับถึงแม้จะยังไม่ตายก็ตามในกรณีไม่ตายเนี่ยไม่แน่นอน เพราะว่าจะมีกรณีของอพิกุรุปหนึ่งผู้จ้าก็ให้ดูดูพิกุลุ่มนั้นกำลังเดินมาเนี่ยเป็นไงอินทรีย์ป่องใสไหมผิวพันดีนะออันนี้พิกุรูปนี้เป็นอารหารันมีฤทธิ์มีนุภาพเสร็จแล้วผู้จ้ากา็ให้ดูพิกุลุ่มนี้ซิเป็นยังไงะเตียขอมผิวพันซาม นะรูปร่างไม่น่าดูแต่ผู้เจ้าบอกคนนี้เป็นอหรหันนะมีอภินญ,ญามากด้วยวัดวัดยากนะอืแต่ตามตามเคสต่างๆเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ที่จะส่งผลแต่ทีนี้อาจจะมีบางกรณีที่กรรมเก่าของคนคนนั้นเนี่ยได้ทำเอาไว้ซึ่งไม่ทราบว่าทำาอะไรเพราะไม่มีสาวกถามว่าเออแล้วเป็นเพราะอะไร ป่าหลานรูปนี้ขนาดมีอภิญญาซึ่งการมีอภิญญาเนี่ยต้องทําสมาธิได้ดีได้มากได้คล่องแคล่วอืมซึ่งโดยปกติถ้าหลังอยากทําสมาธิเนี่ยอินทรีย์ของผู้นั้นเนี่ยจะผ่องใสในหลายๆพระสูตรที่พระสารีบุตรออกจากสมาธิพระมหากรสปะใครก็ตามก็จะถูกทักว่าทําไมวันนี้อินทรีย์ของท่านผ่องใสมากดังนั้นการผ่องใสก็ผ่องใสได้จากสมาธิก็ได้